วันนี้นะก็เลยขอปาดหน้าด้วยการอัปเดตตัวของ WICE Logistics แล้วกันนะครับสำหรับ WICE Logistics เนี่ยถ้าพูดในเรื่องของงบก่อนต้องบอกว่างบไตรมาสสี่เนี่ยผมคาดว่ากำไรจะออกมาประมาณสัก ยี่สิบสี่ ล้าน ก็เพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้วนะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ย WICE เขาสะดุดเพราะว่าลูกเขาคือ อี ที แอล เนี่ยซึ่งทำ cross border นะก็คือขนส่งทางบกเนี่ยได้รับผลกระทบเพราะว่าที่มาเลเซียเนี่ยเขามีการลอยตัวค่าน้ำมันกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับพอลอยตัวปุ๊บเนี่ยผู้ประกอบการก็อ้วกดินะครับก็รับแบกค่าพลังงานแบบอ้วกแตกเลยนะครับก็เลยทำให้งบไตรมาสสามของ WICE แล้วก็ อี ที แอล เนี่ยถือว่าผิดหวังมากๆคราวนี้ทางรัฐบาลมาเลเซียเองเนี่ยเขาก็กลับมาเรียกว่าประมาณสักปลายไตรมาสสามเนี่ยเขาก็เริ่มกลับมา support ผู้ประกอบการละนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็ได้รับการช่วยเหลือทางผู้บริหาร อี ที แอล ก็บอกว่าไตรมาสสี่เนี่ยจะกลับมาเป็นปกติละอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูตัวเลขการส่งออกของบ้านเราตอนอ่าไตรมาสสี่ล่าสุดที่กระทรวงพาณิชย์รายงานมาไตรมาสสี่ก็ทำได้ดีนะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญนะครับก็แทบจะทรงตัวจากไตรมาสสามนะถ้าเกิดใครตามเรื่องส่งออกบ่อยๆจะรู้ว่าไตรมาสสามจะพีคสี่จะลงนะครับแต่ปรากฏว่าทุกคนก็กลัวว่าเอ้ยคุณทรัมป์จะทำอะไรแบบก็รีบขนส่งกันนะครับก็เลยทำให้ช่วงไตรมาสสี่เนี่ยเราส่งออกได้ค่อนข้างโอเคเลยแทบจะทรงตัวจากไตรมาสสามนะครับเพราะฉะนั้น อี ที แอล กลับมาเป็นปกติส่งออกยังยืนได้ดีในไตรมาสสี่นะครับก็เลยทำให้กำไรของ WICE เนี่ยก็กลับมานะครับยี่สิบสี่ล้านก็ฟื้นตัวขึ้นมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้าเนาะจุดที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของนอกจากการฟื้นตัวแล้วนะไตรมาสสี่เนี่ยตัวของค่าระวางคอนเทนเนอร์มันก็ลงนะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น volume ยืนได้นะครับแต่ว่าค่าระวางมันลงนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของรายได้ค่าระวางที่ขนส่งทางทะเลเนี่ยอาจจะ drop ลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ได้ตัวอื่นเข้ามาช่วยทดแทนให้นะครับเพราะฉะนั้นภาพไตรมาสสี่ก็ถือว่าพอทนนะไม่ได้ถึงกับแย่ละเริ่มฟื้นมาละนะครับส่วนกำไรเนี่ยถ้าเกิดออกมาเป็นไปตามที่เราคาดในไตรมาสสี่นะเพราะงั้นในภาพของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับกำไรน่าจะออกมาประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านนะครับก็อาจจะต่ำกว่าที่เราคาดไว้เนี่ยประมาณสักเอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราก็เลยต้องมีการปรับประมาณการของปี สองพันยี่สิบสี่ ลงมาแต่ว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยสภาพัฒน์ยังมองภาพของการส่งออกบ้านเรายังโตอยู่นะที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประเด็นของสหรัฐกับจีนเนี่ยก็ดูจะคลายความกังวลกันขึ้นมาพอสมควรละแล้วตัวของ WICE เองก็มีการทำโปรเจกต์อะไรต่างๆมากมายนะครับทั้งคลังสินค้าเนี่ยนะครับปีนี้ก็จะรับรู้ค่าเช่า หนึ่งแสน ตารางเมตรเต็มปีด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆเรื่องของการขนส่งชีวมวลจากลาวไปญี่ปุ่นเรื่องของการขนเมล็ดกาแฟให้กับ โอ อาร์ ต่างๆนะครับด้วยรถไฟฟ้านะครับ อี วี Truck แล้วก็เรื่องของการเปิดตลาดฟิลิปปินส์ด้วยเพราะงั้นภาพปีนี้ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นปีที่แย่สุดกลายเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เจอ bottom ละปีนี้ควรจะดีขึ้นนะครับก็คาดว่ากำไรอยู่ที่มาสักหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้านบาทก็จะฟื้นตัวประมาณสัก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าดูว่าตรงนี้มันน่าซื้อไหมเนี่ย ถ้าเกิดเราไปดูภาพของ Bloomberg เนี่ย ผมเอามาให้ดูเป็น เป็นตัว พี อี band นะ จะสังเกตว่าวันนี้นะครับ WICE เนี่ยเทรดต่ำถึงติดลบ หนึ่ง standard deviation นะนะครับ จากค่าเฉลี่ย ห้า ปีนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ถ้าไปเทียบกับโลจิสติกใน emerging market ในเอเชียเนี่ยนะครับ เขามีส่วนลดนะครับ พี อี เนี่ยถึงประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ จากค่าเฉลี่ยกลุ่มด้วยนะ เทรดก็ลึกด้วยติดลบ หนึ่งจุดห้า standard deviation ด้วยนะครับ ก็เลยมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยนะผมว่าน่าจะเรียกว่าสมเหตุสมควรละที่มันจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสงครามการค้าเนาะ เออ เพราะงั้นผมคิดว่าหุ้นตัวเนี้ยผมว่าน่าจะเริ่มเบาใจได้ละ คุณทำเริ่มกลับตัวละ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวเนี้ยควรจะกลับไปเทรดที่ค่าเฉลี่ย พี อี อย่างน้อยก็ ห้า ปีควรจะกลับมาเทรดได้นะครับ ซึ่ง พี อี เฉลี่ย ห้า ปีอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด เท่านะครับ งั้นบนประมาณการใหม่นะครับ แล้วก็บน อ่ะ พี อี แบบ เอา conservative เอาแค่ค่าเฉลี่ย ห้า ปีแล้วกันนะครับ ราคาเหมาะสมเนี่ยนะครับ ต้อง ต้องยอมรับว่าถูกทอนลงมานะ เพราะมีการปรับประมาณการ แต่ว่าก็ยังอยู่ที่ สี่บาทสี่สิบ นะครับ ก็มี อัพไซด์ อยู่มาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะงั้นใครที่อยากจะเริ่มเข้า อยากจะเริ่มช้อน อยากจะเริ่มถัว ผมว่าตรงเนี้ยโอกาสแพ้เริ่มน้อยละ เริ่มน่าสนใจละ ราคาหุ้นลงมาตั้ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ เดือน อ่ะ ก็ฝากไว้นะสำหรับสายช้อนนะ ลองดูแล้วกันสำหรับตัวของ WICE Logistics นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เรื่องของปฏิทินหุ้นนะครับ